ครูโลอีสานไทบ้านสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้านะครับ อ่าอันนี้เป็นต้นล่ำซำนะครับที่ครูโลปลูกไปนะครับ ก็ปลูกได้ประมาณ สิบ เดือนแล้วนะครับนะ ตอนนี้ อ่ายอดเริ่มแตกแล้วนะครับ แต่ก่อนยอดจะไม่แตกนะครับ ก็ปลูกไปว่าเอ๊ะทำไมถึงยอดไม่แตกสักทีนะครับ อ่าก็เลยซื้อปุ๋ยสูตรหนึ่งมาใส่นะครับนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสูตรด้วยนะครับ พอใส่ได้ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับอ่าตอนนี้นะครับยอดเริ่มที่จะแทงทะลักออกมาแล้วนะครับเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ อ่าต้นล่ำซำนะครับ ดอก จะมียอดเริ่มแทงทะลักออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำสูตรปุ๋ยด้วยนะครับว่าอ่าบางท่านปลูกมานานแล้วนะครับ หรือว่าปลูกต้นไม้นะครับ ไม่แตกยอดสักทีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในการใส่ปุ๋ยนะครับ อ่าซึ่งเป็นปุ๋ยชีวภาพ นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คืออ่าต้นสนฉัตรนะครับ อันนี้เป็นสนฉัตรฮาวายนะครับ ก็ปลูกพร้อมกันกับล่ำซำ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแตกยอดแล้วนะครับ อ่าดูด้านบนนะครับ เริ่มแตกยอดแล้วนะครับนะ แต่ก่อนไม่แตกยอดเลยนะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ยหลายสูตรเหมือนกันนะ นะครับ พอมาเจอสูตรนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสูตรนะครับ อ่านี่คือสูตรปุ๋ยนะครับที่ อ่าครูโลใช้นะครับ สูตรปุ๋ยนี้เป็นสูตรปุ๋ยชีวภาพนะครับ อ่าจะมีตัวปุ๋ยด้วยกันสองตัวนะครับ อ่า อันแรกคือสูตร สิบสอง สาม สาม นะครับ อ่าของยีงามนะครับ สิบสอง สาม สาม ของยีงามนะครับ ของยีงามจะเป็นเม็ด เม็ดเรียวๆแบบนี้นะครับ เม็ดทรงกระบอก นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เคมีซัลเฟตนะครับ นะ อ่าแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือจะผสมด้วย อ่า เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ มือถือไม้นะครับ อ่าที่เป็นเม็ดกลมๆสีดำๆนะครับ นะ ก็มีด้วยกันสองสูตรนะครับ ผสมกันเข้ากันนะครับ อย่างละครึ่งๆนะครับ ก็ใส่มาแล้วนะครับ ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้จะใส่อีกรอบหนึ่งนะครับนะ เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ เม็ดจะกลมๆนะครับ แล้วก็ทรงกระบอกนะครับ อ่าดูนะครับว่า จะแตกยอดมาอีกไหม อันนี้จะเป็นต้น มีล่ำซำนะครับที่ปลูกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้วเจ้าจอม นะครับ แก้วเจ้าจอม อันนี้ราคาประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับที่ซื้อมานะครับ ดอกเขาจะเป็นดอกสีม่วงๆนะครับ อันนี้เป็นดอกอ่าต้นแก้วเจ้าจอมนะครับ ขนาด สิบ ใบนะครับหกบวกสี่ นะครับ จะเป็น สิบ ใบนะครับ แก้วเจ้าจอม จะออกดอกช่วง ฤดูหนาวนะครับ บางครั้งก็จะเริ่ม แทงทะลักออกมานะครับ ที่เป็นยอดนะครับ อันนี้คือเมล็ดของแก้วเจ้าจอมนะครับ สามารถไปเพาะได้นะครับนะ จะเป็น ผลสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มแก่แล้วนะครับ ดอกเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ เป็นต้นไม้ ในโบราณคดีนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ นะ ก็เป็นต้นไม้ประดับนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ก็มีเรื่องราว เล่าขานกันมาเรื่อยๆนะครับนะ ดอกสีสวยงามนะครับ เวลาเขาออกคือจะออกดอกเต็มเต็มต้นเลยนะครับ สีสวยงามมากเลยนะครับ จะมีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะครับนะ อ่านี่คือต้นไม้แก้วเจ้าจอมนะครับ อ่าเป็นต้นไม้มงคลนะครับ อ่ามีล่ำซำนะครับล่ำซำ นะครับ แก้วเจ้าจอม แล้วก็สนฉัตรนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้มงคลนะครับ อ่าต้นนี้ต้นที่สี่นะครับ ก็เป็นสนเหมือนกันนะครับสนฉัตร แต่ว่าเป็นสนฉัตรธรรมดานะครับนะ อันนี้จะไม่ แตกยอดสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนจะเป็นสนฉัตรฮาวายนะครับ พอผมปลูกได้ประมาณสามเดือนนะครับ ปรากฏว่าต้นนั้นตุยไปนะครับนะ เจ้าของร้านเขาก็เลยซ่อมให้นะครับ ก็คือซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ ก็ได้เป็นสนฉัตรธรรมดานะครับ อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณเกือบ สี่ห้า เดือนแล้วนะครับนะ สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ ทรงพุ่มอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ อ่าโอเคนะครับ อ่าตอนเช้านะครับก็เป็นการใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับวันอาสาฬหบูชานะครับ บางท่านก็เริ่มที่จะไปวัดแต่เช้านะครับ อ่าทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็ไปถวายเทียนกันนะครับวันเข้าพรรษานะครับ ก็วันนี้ก็มาแจกสูตรปุ๋ยนะครับนะ ถ้าใครสนใจนะครับลองเข้าไปหาซื้อดูนะครับ ที่ครูโรแนะนำนะครับไม่มีค่าในหน้าอะไรทั้งสิ้นนะครับนะเป็นการใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่ปลูกต้นไม้แล้วนะครับไม่ยอมแตกยอดสักทีนะครับ ก็สามารถใส่ปุ๋ยสูตรนี้ได้นะครับเนี่ย สวยงามมากเลยนะครับ ก็และพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ